วัสดีค่ะ
ถามถึงก่อนหน้านี้ที่
ถามไปออนเลย
ค่ะ
เราแบบว่าเอา รูปภาพเก่าใช่ไหมมาลงโซเชียลมันก็เลยเป็นดราม่าตอนนี้ยังไงบ้างคะ
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆ ตอนนี้ก็หลังๆจะเกิดเรื่องใช่ไหมคะ ตอนแรกไมค์ก็คือแบบเหมือนใช้เวลาทบทวนตัวเอง1วันที่เงียบไป แล้วก็หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ3วันค่ะไมค์ก็รู้สึกว่าโอเคเราต้องออกมาทำความรับผิดชอบ ก็ได้มีการอัดคลิปนะคะ ลงทางช่องของตัวเองค่ะ ชี้แจงรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ แสดงคือจริงๆอ่ะไมค์เกิดจากความไม่รอบคอบของไมค์และทีมเองจริงๆอย่างเงี้ยค่ะพอเรามานั่งคิดเราไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นกับรูปภาพหรือวิดีโอของบุคคลอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เจตนาจริงๆแรกๆของเราไม่ได้แบบจะให้มันเป็นเรื่องราวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ จริงๆเจตนาจริงๆอ่ะไม้ก็ตั้งใจว่าตอนแรกเราอ่ะโอเคแล้วก็เหมือนพยายามอยากจะหาคอนเทนต์ที่แบบให้ดูสนุกขึ้นหรือสร้างสรรค์อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราอ่ะลืมมองอีกหนึ่งด้านนั่นก็คือเรื่องของความเป็นส่วนตัวของภาพและคลิปของบุคคลเหล่านั้นใช่ไหมคะก็ใช่ค่ะเป็นความแบบผิดพลาดของไม้แล้วก็ความไม่รอบคอบพอสุดท้ายเกิดเรื่องก็รู้สึกว่าโอเคเราต้องออกมาทำความรับผิดชอบด้วยการที่ขอโทษทั้งคนที่แบบกระทบกับเรื่องนั้นแล้วก็ผู้ติดตามเราที่ผิดหวังคือตอนแรกไม้ก็ค่อนข้างแบบ รู้สึกแย่เหมือนกันค่ะว่าเหมือนมีหลายๆคนที่เขาคอมเมนต์เหมือนเขาบอกว่าเขาผิดหวังในตัวเราอะไรเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายเรื่องมันเกิดไปแล้วเนอะมายรู้สึกว่าสิ่งที่แก้ไขได้ที่สุดก็คือการเอาสิ่งนั้นเป็นบทเรียนแล้วก็จะไม่ทำผิดซ้ำอีกแล้วก็จะรอบคอบมากขึ้นค่ะ
ในส่วนของคอมเมนต์ที่มีการวิจารณ์กันอย่างหนักหน่วงพี่มายได้เห็น
อืม อ่ะจริงๆไม่มีเห็นบ้างแต่ก็มีคนใกล้ตัวหลายๆคนก็บอกว่าอยากเข้าไปอ่านเลยเพราะว่าค่อนข้างทราบมาว่า หนักอยู่เหมือนกันทางบางแพลตฟอร์มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่ค่อยได้อ่านค่ะแต่ก็มีเห็นผ่านเข้ามาบ้างคือก็มีหลายๆคนเนี่ยเข้ามาในช่องของเราเนอะมาพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไมค์ก็ได้อ่านแล้วก็น้อมรับค่ะน้อมรับคำติทุกอย่างเลย
เออ
แล้วกับตัวคนที่อยู่ในคลิปวิดีโอ
เออตัวเจ้าของภาพ
ค่ะ
เจ้าของกล้องได้ติดต่อเรามาบ้างไหมคะหรือว่ายังไง
จริงๆจริงๆก่อนที่จะเกิดกล้องวิดีโออะค่ะเรามีเป็นภาพอันนั้นนะมีเจอตัวเจ้าของรูปคนนึงแต่ว่าตอนวิดีโอเนี่ยเราลงไปประมาณยังไม่ครบ1วันนะคะแล้วพอเกิดเรื่องขึ้นไหมก็ลบออกจากทุกแพลตฟอร์มเลยก็ยังไม่ได้มีการตามหาเจ้าของยังไม่ได้เจอ
แสดงว่าหลังจากนี้เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคอนเทนต์มากขึ้นที่เราคิดว่าเรารอบคอบแล้วแต่สุดท้ายมันก็ยัง
เออก็ยังพลาด
พลาดได้
ถูกต้องค่ะ คือรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีหลายมุมมองมากๆ บางทีเราอาจจะมองแค่ในมุมเรา ในมุมที่เราโอเคเรามีเจตนาที่อยากหาเจ้าของเนอะเหมือนใครเห็นคลิปอะแบบมาเม้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอีกมุมหนึ่งก็ถูกต้องเลยว่ามันเป็นสิทธิความเป็นส่วนตัวของเขา ซึ่ง มันไม่รู้ว่าวิดีโอมันอาจจะถูกทิ้งไปแล้วเราไปตามหาจากร้านมือสองมันไม่ควรทำอะค่ะก็คิดน้อยไปจริงค่ะ
อ่า อ่า
ด้วยบริบทสังคมที่มันเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่าเลยทำให้แบบความรู้หรือว่าความเข้าใจแต่ก่อนอะมันก็
เออแต่
ถูกเปลี่ยนถูกล้างไปด้วยแบบที่เราเคยทำมาดีๆมันอาจจะแบบไม่ได้แล้วอะไร
เออ
ถูกต้องค่ะไมค์ก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแบบตัวไมค์เองแหละคือปกติไมค์จะทำแบบคอนเทนต์ที่ค่อนข้างเป็นไลฟ์สไตล์ตัวเองใช่ไหมคะไปกินไปมูไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอรู้สึกว่าเราก็อยากจะหาอะไรที่มันตื่นเต้นขึ้นนะพูดตรงๆมันก็เกิดจากตัวหนูนี่แหละหนูก็เลยพยายามหาอะไรที่มันสร้างสรรค์แต่อาจจะเป็นการสร้างสรรค์ในมุมที่ไม่รอบคอบค่ะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ไม่คิดว่าคือทุกวันนี้ทำอะไรเราก็อาจจะต้องคิดให้เยอะขึ้นเป็นบทเรียนให้ตัวเองแล้วก็หนึ่งอย่างที่ได้จากบทเรียนนี้คือทำให้เราโตขึ้นไม่เหมือนแบบได้ แม้ว่าเราจะเกิดเรื่องแย่เนอะแต่ว่าในอีกมุมนึงไมค์ก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ไมค์ แบบ เข้าใจตัวเองมากขึ้นจัดการตัวเองได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถก้าวข้ามผ่านได้อีกหนึ่ง step จริงๆอ่ะเพราะว่ามันค่อนข้างแรงจริงๆค่ะไมค์เข้าใจเลย
ในช่วงที่ยากลำบากสิ่งไหนเป็นกำลังใจให้กับเราคะที่แบบต้องลุกขึ้นสู้ต่อ
ค่ะ จริงๆวันแรกคือไมค์ก็เหมือนทบทวนตัวเองเนอะแล้วก็รู้สึกว่าสุดท้ายอ่ะเรากลับไปแก้อดีตไม่ได้ไมค์ขอบคุณจริงๆคนรอบตัวไมค์สำคัญมากไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวเพื่อนๆทีมงานผู้จัดการคือหรือใครที่เราเจอในชีวิตอะค่ะเขาคอยให้กำลังใจเราบอกว่าโอเคเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคือเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นจริงๆแล้วสุดท้ายอะพอไมค์มาอัดคลิปอะค่ะไมค์ใช้ความรู้สึกของไมค์ทั้งหมดในการสื่อสารจริงๆแล้วก็รู้สึกจริงๆเหมือนที่พูดแล้วผลตอบรับออกมาคือจริงๆค่อนข้างดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณมากที่หลายหลายคนเข้าใจเลย
อืม
จริงๆแบบดีกว่าที่คิดเพราะเอาจริงก่อนจะโพสต์ก็คือในใจนึงก็รู้สึกแล้วแหละว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเนอะแต่ดีกว่าที่เราจะเงียบและหายไปเพราะว่าถ้าเราเงียบอะสุดท้ายไม่รู้สึกว่าแม้ไม่มีวันที่จะกลับมาลงคลิปปกติได้เพราะไม่รู้สึกว่าเนี้ยก็คือปมในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกิด อ่า อ่า พี่สงกรานต์เขาเป็น safe zone ให้เราไหม
พี่สงกรานต์เขาก็จะให้กำลังใจแบบสไตล์ผู้ชายเนอะเขาก็แบบเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคือเขาก็รู้แหละว่าเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีค่ะแต่เขาก็บอกว่าถ้าอยากทำอะไรรู้สึกว่าทำรับผิดชอบแล้วเรารู้สึกทำแล้วเราสบายใจและ happy ก็คือเขาบอกทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คอย support
อืม เขาช่วยเราแก้ปมในใจไหม
แก้ปมในใจไหมเหรอคะ หนูอาจจะได้รับความ strong จากเขาอาจจะแบบ
อ่า
feel แบบเขาก็ น่าจะมีให้กำลังใจแบบสไตล์เขาแต่เขาเป็นคนไม่ได้พูดเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เราจะเป็นคนแบบคิดเยอะวกวนอะไรเงี้ยค่ะหนูก็พยายามแบบคิดน้อยลงแล้วก็ไตร่ตรองตัวเองให้มากขึ้นค่ะ
เอ้ยจะเอาเคสนี้ไปสอนนักศึกษาอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
เนี่ยก็
แบบเป็นประสบการณ์ตรง
ใช่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเอาไปแชร์นะคะเพราะว่าไม่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดเลยจริงๆคือตอนลงคลิปวันแรกคือเรารู้สึกแบบเราลงด้วยใจที่แบบ
อ่าไม่
มีความสุขหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเกิดขึ้นมันแบบเหมือนพลิกเลยอะความรู้สึกเราก็พลิกแล้วก็รู้สึกแบบเออเนอะทำไมเราคิดไม่ถึงคิดไม่รอบคอบอะไรเงี้ยค่ะถ้ามีโอกาสค่ะถ้ามีใครไปสอนได้นะคะชอบช่วงนี้แบบมีแบบได้ไปสอนที่ธรรมศาสตร์มาน้องๆเป็นอาจารย์พิเศษก็รู้สึกสนุกดีค่ะพยายาม
ถึงจริงเนาะ
เป็นอาจารย์ไม้
อาจารย์มานะคะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
เดี๋ยว เปิด